안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะพาทุกคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop กันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงหนึ่งใน member ของ Blackpink นั่นก็คือ Jennie Ruby Jane นั่นเอง เพราะว่าในตอนนี้นะครับชาวเน็ตเกาหลีนั้นได้ออกมาตั้งกระทู้ใน แพน ดอท เน็ต ที่มีความเกี่ยวข้องกับเจนนี่ของเรานั่นเอง โดยมีการตั้งกระทู้เอาไว้ว่าคิดเหมือนกันบ้างไหมว่า rookie ที่เกิดมาใหม่ในช่วงนี้ไม่มีใครที่ให้ความรู้สึกเหมือนเจนนี่เลย และก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่าเจนนี่นั้นถูกจับตามองตั้งแต่ก่อนเดบิวต์รวมไปถึงการที่ วาย จี นั้นนะครับเปิดตัวเจนนี่ออกมาว่าเป็นหนึ่งใน member ของ Blackpink ทั้งความสวยของเจนนี่ออร่าความสามารถที่เรียกได้ว่าแทบจะครบเครื่องครับทั้งเต้นร้องแรปรวมไปถึงการ produce และอาจจะพูดได้เลยว่าเจนนี่นั้นนะครับจะเป็นคนแรกๆใน Blackpink ที่สามารถจดจำได้เพราะกระทู้นี้นะครับถูกเผยแพร่ลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กของเกาหลี ชาวเน็ตเกาหลีต่างๆก็ได้มาแสดงความคิดเห็นมากมาย แถมยังมียอดการเข้าชมกระทู้นี้มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ครั้งเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตเกาหลีกันนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกระทู้ที่ว่าไม่มี rookie ที่เกิดใหม่ในช่วงนี้ให้ความรู้สึกที่เหมือนกับเจนนี่ Blackpink เลย คอมเมนต์แรกนะครับได้มีการแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเจนนี่นั้นเราได้เห็นทางออร่าและพลังของเธอตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็กฝึกหัด และออร่าที่เจนนี่มีนั้นมันหาตัวจับได้ยากมาก อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเจนนี่นั้นมีเอกลักษณ์ไม่เพียงแต่แค่ใน วาย จี เท่านั้น แต่รวมไปถึงไอดอลอื่นๆในเกาหลี มันยากมากที่จะเจอคนแบบเขาอีกครั้งหนึ่ง ความสามารถและภาพลักษณ์ทั้งหมดของเจนนี่นั้นทำให้เจนนี่เป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากๆ และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้มีการคอมเมนต์เอาไว้ว่าไม่สิมันต้องมีสักวัน มันต้องมีสักวันที่ได้เจอ สมัยก่อน วาย จี ประกาศว่าจะมีวงรุ่นน้องออกมา ฉันสงสัยว่าจะมีไอดอลคนไหนที่จะตามทัน ทู เอนีวัน ได้ แล้วดูตอนนี้สิ สาวๆ Blackpink ทั้ง สี่ คน เรียกได้ว่าเธอก้าวข้ามคำสบประมาทที่ว่าไม่มีใครมาแทนที่ ทู เอนีวัน ได้ และฉันก็เชื่อว่าสักวันจะมี rookie ที่ดูเหมือนเจนนี่ แต่ชาวเน็ตเกาหลีบางส่วนนะครับก็กลับมามองต่างกันออกไป มีการมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าเอาเข้าจริงๆแล้ว การที่จะมี rookie หน้าใหม่ที่ดูเหมือนเจนนี่ไปเลยนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องดีนะ เพราะว่ามันจะดูเหมือนกับว่าเด็กรุ่นใหม่นั้นจะตามเงาของเจนนี่ไม่มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง และผู้คนก็จะจดจำ rookie คนใหม่นั้นในฐานะของเจนนี่ number two และบางส่วนนะครับก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าการมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนั้นเป็นเรื่องดี และการมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเหมือนเจนนี่ก็เป็นเรื่องดีเหมือนกัน แต่การที่จะให้มีเอกลักษณ์ที่คล้ายกับเจนนี่อาจจะไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป เพราะฉะนั้นการมีเอกลักษณ์ที่ดีและเด่นเป็นของตัวเอง นั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุด และสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกระทู้ที่ว่าไม่มีรุกกี้รุ่นใหม่คนไหนที่มีความรู้สึกคล้ายกับเจนนี่ออกมาเลย ก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ แต่อย่างน้อยก็ขอเป็นการแสดงคอมเมนต์ความคิดเห็นในเชิงบวก ไม่นำไอดอลคนไหนเข้ามาพาดพิง หรือว่าเอามาเปรียบเทียบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ อันยอง